สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราเริ่มมาอยู่ในเกม Marvel Spider-Man นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ เครื่องพ่นใยของ Spidey นั่นเองนะครับ Spider-Man เรียกว่าตั้งแต่ยุค Spider-Man Homecoming นี่ครับ ก็มีใยอะไรแปลกๆ มาเยอะนะฮะ ในช่วง Spider-Man ที่เป็นโทนี่แม็กไกวร์เล่นเขามีใยไม่ค่อยมีใยอะไรเลย ใยช็อตไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับ มีแค่เห็นแปลกๆ ก็มีแค่พ่นใยลูกกลมๆออกไปนะครับแต่อันนี้นะฮะบอกเลยว่า Spider-Man ยุคนี้นะครับตั้งแต่ Spider-Man Homecoming มันจะมีใยอะไรพิเศษขึ้นมาเยอะเลยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวใยของ Spider-Man ในเกม Marvel Spider-Man นั่นเองนะครับผมนะครับมาดูเลยว่าในเกมนี้มีใยอะไรมั่งเพราะว่าผมตอนเล่นอ่ะผมอาจจะแบบไม่ได้ใช้ทุกคนเห็นเต็มๆไงบางที แต่นี่เดี๋ยวเอามาให้เห็นกันแบบชัดๆกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเค ไปดูเขาเรียกว่าไปดูนี่แจ็คเก็ตใยนะครับใยในเกมนี้นะครับมีทั้งหมดแปดโหมดด้วยกันนะครับหรือว่าแปดอย่างมีทั้งหมดแปดอย่างนะครับเดี๋ยวลองให้ดูกันแต่ละอันนี่ใยธรรมดาครับ อันนี้อีกอันนึง อันนี้เป็นเอ่อโดรนนะครับ Spider Drone นะครับแต่ Spider Drone ภาคนี้มันจะออกมามันจะไม่ออกเหมือนหน้าอกเหมือนใน Homecoming นะครับมันจะปล่อยมาจากข้อมือเนี่ยแหละ แล้วก็นี่ เป็น electric นะครับใยไฟฟ้าใยระเบิด ใยติดกับเนี่ย อ่าประมาณนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองมา ใช้
Attention units.
ให้ดูกัน แต่ละอย่างเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปลุย
Officers need to assist civilians trapped in their vehicle.
กับพวกโจร
Officers near Vanderbilt, be advised.
ทั้งหลายนะครับโอเคมาใช้ให้ดูกันแบบอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับใช้แบบ ปล่อยๆไปโอเคเอาใช้ตรงไหนเป็นอ่าตรงนี้เลยกันนะกระจกตอนนี้เราอยู่ที่ตึกอเวนเจอร์นะครับนี่อยากให้ทุกคนเห็นเฮ้ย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 ตกตกตก อยู่ที่ตึกอเวนเจอร์นะครับนี่ตัว A โอเคมาเรามาทดสอบในตึกอเวนเจอร์แหละใช้ใยแรกก่อนเลยนะครับใยแรกเป็นนี่ครับ web shooter นี่ครับหรือว่าการพ่นใยธรรมดานั่นเองนะครับนี่นี่การปล่อยใยแบบธรรมดาเลยนะครับอันนี้ นะครับเป็นใย ถ้าปล่อยไปศัตรูก็จะโดนเหมือนมัดติดเออมัดแขนเอาไว้นั่นเองนะครับถ้าในเกมนะแต่ว่าถ้าในหนังอะไรอย่างนี้มันก็ใช้ได้ตามสะดวกเลยฮะ ติ้ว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 อ่ามีหมดด้วยนะครับในเกมมีหมดอ่ากดต่อไม่ได้เรื่อยๆ ต้องรอให้หลอดมันขึ้นก่อนนะครับ ถึงจะกดได้
ten thirty, active robbery in progress.
นั่นเองนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นใย แรกนะครับ
Report came in for Gracie Mansion.
ของ
Over.
ใน Marvel Spider-Man นะอันนี้ผมรีวิวในเกมนะครับ โอเคใยต่อไปเป็นนี่เลยเอาผมจะเรียงวนมาขาขวานะ นี่ครับ ใยนี้จะเป็นเหมือนใยเขาเรียกว่าแรงลมนะครับไม่มันไม่มันไม่เป็นใยมันเป็นลม <laughs> อันนี้มันเหมือนเป็นลมนะครับปล่อยลมออกมาแรงดันลมนะครับทำให้ศัตรูปลิวไปนะครับ แบบประมาณว่าถ้าศัตรูมาเยอะเมื่อไหร่เราอยากเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ไปทีละตัวก็ใช้สามารถใช้ใยอันนี้ได้นะครับผมอ่ะลองดูอย่าเรียกว่าใยเครื่องพ่นใยดีกว่าอ่ะแต่ว่ายิงออกมาไม่ใช่ใยมันจะเป็นลมครับ ลมแรงดีด โอ้อย่างนี้เลย นะครับมาใช้ทีละอย่างก็พอนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเอาไว้ใช้กับพวกตัวร้ายเดี๋ยวผมเอาไปลองใช้กับพวกโจรให้ดูนะครับโอเคแล้วใยต่อไปนะครับใยที่สามนี่ Impact Wave นั่นก็คือใยพลัง ดีดสูงนั่นเองคล้ายๆอันนี้ครับแต่อันนี้จะเป็นใยเล็กเนี่ยลองสังเกตดู อ่าจะเป็นจะเป็นลูกใยที่ยิงออกไปมันจะเล็กๆนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นอันนี้มันจะมีแรงดีดสูงนะครับทำให้คนที่โดนเนี่ยปลิวออกไปได้เลยนะครับถ้าอันนี้มันยังไม่ปลิวไง อันนี้ยิงไปก็ยืนเฉยๆแต่อันนี้โดนทีนี้ปลิวติดกำแพงเลยนะครับลองมาดูใช้ดู โบ๊ะอ่ามันจะแบบใยมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับใยมันดูมันดูใหญ่ๆนี่ครับผมอ่ะอีกรอบแล้วกัน นี่ประมาณนี้นะครับใยมันดูใหญ่กว่านี้อันนี้ดูเล็กไปเลย นะครับอันนี้ใยอันที่สามนะครับใยพลังแรงดีด <laughs> โอเคอันต่อไปเป็น Spider Drone ครับ Spider Drone นี่ Spider Drone จะไม่เหมือนใน Homecoming นี่ครับเพราะว่าใน Homecoming มันจะออกมาจากตรงหน้าอกนี่ครับแต่ว่าในเกมนี้มันจะปล่อยมาจากข้อมือนั่นเองครับลองปล่อยดูแล้วกัน ปล่อยเป๊ะอ่า ตัวใหญ่กว่าข้อมืออีก <laughs> แต่ว่าตอนปล่อยมาเป็นลูกกลมเล็กๆนี่ครับมันน่าจะขยายได้ Spider Drone หน้าที่ของมันก็คือช็อตศัตรูครับ Spider Drone ตัวนี้นะครับช็อตศัตรูแล้วก็ตามหา สิ่งของอะไรได้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ใหญ่เหมือนกันนะไม่รู้ออกมาจากข้อมือได้ยังไงอ่ะแล้วก็มีเวลาที่จำกัดนั่นเองนะครับถ้าเราสู้กับศัตรูอยู่มันก็จะช็อตโจ๊ะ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 นะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้หาของมันก็ไต่กับพื้นได้บิน บินบินได้โอเคประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เอาไว้ต่อสู้มากกว่า นะครับโอเคต่อไป Electric Wave นะครับเป็นใยช็อตไฟฟ้านะครับเหมือนใน Homecoming แต่ใน Homecoming มันจะเป็นปล่อยไปแบบยาวๆเส้นใยยาวๆแล้วก็ช็อตตามเส้นไปครับแต่อันนี้จะเป็นใยเป็นก้อนแล้วเป็นสายฟ้านะครับลองไปใช้ดู แต่อ่าเป็นอย่างนี้สามารถในเกมนี้นะฮะสายใยนี้สามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าติดได้นะครับเหมือนเอามาซ่อมได้เลยทีวีเสียๆนี่เอา <laughs> เอาใยนี้ไปช็อตกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้โจมตีศัตรูได้ศัตรูได้นะครับปล่อยไปโดนตัวหนึ่งมั้งถ้าโดนตัวหนึ่งมันก็จะต่อต่อต่อไปเลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับมันก็จะช็อตช็อตช็อตต่อต่อไปเลยนั่นเอง โอเคมาดูอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกอันนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือ ที่ทำให้ อ่าสูญญากาศเปลี่ยนไปเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่าให้อากาศแปรปรวนทำให้คนมันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นั่นเองนะครับก็อ่ะลองดูเลยแล้วกันโบ๊ะอ่ามันจะเป็นเขตหนึ่งเลยนะครับเขตวงกลมนี้ถ้าใครเข้าไปในเขตนี้นะครับมันก็จะลอยอยู่บนข้างบนเลยนะครับทำให้เราโจมตีกลางอากาศได้นานขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้อันนี้ยังไม่มีคนให้ทดลองเดี๋ยวเราไปทดลองกันแล้วกันประมาณนี้ ใยต่อไปเป็น Web Bomb นะครับใยระเบิดนั่นเองก็เหมือนใน Homecoming Homecoming ก็มีนะครับใยระเบิดอันนี้ นะครับเออเราปล่อยไปถ้าโดนใครมันก็จะแตกออกถ้าโดนเซ็นเซอร์นะครับ อ่าถ้าไม่มีเซ็นเซอร์มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มีคนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่สไปเดอร์แมนโดนไม่เป็นอะไรนะต้องโดนศัตรูอย่างเดียวก็ถ้าเซ็นเซอร์ทำงานเมื่อไหร่ก็จะแตกบูมเป็นใยระเบิดนั่นเองแล้วก็ใยสุดท้ายครับใยที่แปดครับเป็นนี่ครับ Trip Mine ครับ Trip Mine คือใยที่สามารถใช้ stealth ได้ด้วยแล้วก็สู้ได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นใยที่สแกน นั่นเองมีสแกนที่ยาวกว่าอันนี้ฮะอันนี้มันจะเป็นสแกนสั้นนะครับ
All units report of a possible narcotics sale.
สีน้ำเงินคือ
Officers needed at Gray P Mansion.
เส้นสแกนนะครับ
Please copy.
อ่ามาลองอันนี้ดูลองกับกำแพงก็ได้ฮะลองกับกระจกนี้อ่ะโป๊ะอ่า เป็นใยคล้ายๆในหนังครับ ในหนัง Homecoming ครับ เราเดินไปปุ๊บ ถ้าสมมุติศัตรูโดนเซ็นเซอร์ปุ๊บ เราก็จะไปติดกำแพง ติดที่เรา mark เอาไว้นั่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันมีดีอย่างหนึ่งนะ ผมปล่อยไว้ค้างไว้อย่างนี้ ผมลงไปทำภารกิจกลับมาแม่งก็ยังอยู่เนี่ย เกมทำออกมาดีออกมาดี โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ติดกำแพงได้อย่างเดียวนะ มันจะเอาไปติดคนก็ได้นะครับ ปล่อยไว้ติดคน ถ้าเซ็นเซอร์ไปติดอะไรคนคนนั้นที่โดนไอ้ลูกเนี้ยติด มันก็จะไปติดกับกำแพงครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปใช้พวกใยไปลองกับไอ้พวกเหล่าร้ายในเมืองกันเลยดีกว่า ไปเลย ไปยังไงดีวะเนี่ย คนเหล่าร้ายมีให้เราจัดการไปเนี่ย น่าจะมี ไป มาแล้ว ที่แรกที่ให้เราลองใยนี่ครับ ใยแรกที่เราจะลองเป็น Web Shoot ก่อนเลยนะครับ อ่า ไอ้พวกนี้เป็นพวกปล้นเมือง Web Shoot ก็จะเป็นใยที่ อ่า เป็นใยปล่อยปกตินะครับ ใย อ่า นี่ปล่อย ปล่อยแล้วมันจะล็อกตัวธรรมดานั่นเองนะครับ โอ้ย ลบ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 อย่าพึ่งดิ เราขอลองใยก่อนได้ไหมอะเพื่อน อ่า ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Web Shoot อ่ะลองลอง เอาเอาเราเปลี่ยนเป็นใยนี้เฉยเลย เอาใบใยช็อต ช็อตเฉย อย่าไปช็อตมัน เรายังไม่ได้ลองเลย เอาช็อตกันใหญ่เลย อ่ะลองนี้ก่อน ประมาณนี้ Web Shoot เนี่ย โอเค ต่อไปใยที่สองของเราเนี่ยครับเป็นนี่เลย ใยแรงปัดนะครับ ยิ่งคนอยู่เยอะเท่าไหร่ยิ่ง อ่าทำให้คนปลิวได้เยอะเท่านั้นนี่ครับ อย่างเช่นสองคนนี้แล้วกัน อ่าสองคนนี้เราลองปล่อยดู ปิ้ว โอ้โห โดนคนหลังด้วยนะน่ะ โดนคนหลังด้วยครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าลองอีกรอบไหมอีกรอบก็ได้มา ปลิวหมด อืม ปลิวหมด ไม่รู้ว่ามี damage หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะ damage น้อยอยู่พอสมควรนะครับ โอเค และใยต่อไปของเรานะครับใยที่สามเป็นใยแรงอัดนะ ถ้าสมมุติเราปล่อยไปคนมันก็จะกระเด็นนะครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยใยนี้ไปแล้ว แล้วคนนั้นอยู่หลังกำแพง อย่างเช่นไอ้ไอ้หมอนี่ มันก็จะติดกำแพงไปด้วยเลยครับ ลองดูแล้วกัน โป๊ะ อ่ะ มันจะติดกำแพงไปเลยนะครับ แต่ถ้า ศัตรูคนนั้นไม่ได้อยู่หลังกำแพงหรือว่าอะไร มันจะกระเด็นลงพื้นครับ อ่า ประมาณนั้นแหละ เอาไอ้นั่นมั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 นเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน เอามันไปไหนแล้ววะ เอามันมันมันหายไปไหนมันติดกับรถไปเหรอ เอาประมาณนั้นแล้วกันนะครับ เอาหมดเลย อ่า ต่อไปเป็น Spider Drone ครับ Spider Drone ถ้าปล่อยออกไปมันจะช่วยเราโจมตีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปล่อยออกไปแล้วผมจะไม่โจมตีศัตรูไอ้สองตัวนี้เลยนะ ลองดู ไป Spider Drone สู้ๆ นี่ครับ มันก็จะเป็นการปล่อยยิงยิงช็อตไฟฟ้า <laughs> ยิงช็อตไฟฟ้านี่ครับ
Arresting Fisk brought all the small timers out of the woodwork.
ซึ่ง Spider Drone เนี่ยมันสามารถ combo กับท่า ของชุดชุดหนึ่งได้อยู่นะ เดี๋ยวไว้ย้อนหลัง เอ้ย เดี๋ยวไว้ทำให้ดูแล้วกันนะครับ ยายหมดเลย เราต้องไปต่อสู้เอาได้มานะเนี่ย โอเค รู้สึกว่าเรายังเหลืออีกนะครับเนี่ย ยังเหลืออีกสี่ใยยังไม่ได้ลองเลยครับ โอเค งั้นเราไปหาศัตรูในเมืองมาทดลองใยของเราดีกว่า ใครทำชั่วต้องเจอพ่นใย ยะโอเคครับเหมือนเราจะเจอศัตรูแล้วฮะอยู่ข้างล่างเรานี่เองครับศัตรูที่จะให้ทดลองใยนะครับใยต่อไปเป็นใย Electric Wave ฮะมาแล้วจ้า ถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้เราก็ปล่อยไปเลยมันก็จะช็อตกันติดต่อครับอย่างนี้คือช็อตติดต่อกันสี่ตัวนะครับอืมงั้นเราปล่อยตัวนี้ไปอีกรอบ อ่ามันจะได้ช็อตกันไปโอ้โหมันช็อตกันแค่นี้เหรออ่าหมดแล้วใย ช็อตช็อตช็อต ช็อตอย่างนั้นแหละเออ โอเคระหว่างช็อตอย่างนี้เราก็ใช้อันนี้ได้เลยฮะอันนี้มันเป็นใยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใยที่หกนะครับสามารถทำให้คนลอยขึ้นไปบนอากาศได้ยิ่งอยู่กันเยอะๆยิ่งลอยเยอะนะฮะอย่างเช่นอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ก็ลอยกันเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปโจมตีได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยอมลอยอยู่คนเดียวอ่ะหมดแล้วประมาณนี้นะครับใยที่หกของเราเนี่ยอีกรอบแล้วกันจะได้ลอยกันเออ damage น่าจะไม่เยอะอะไรนี่ครับ damage น่าจะไม่ได้เยอะอะไรท่านี้แค่ให้เราให้มันลอยอู้เวลาตอนคนมาเยอะๆแค่นั้นเองครับ โอเคมาดูใยต่อไปครับใยที่เจ็ดนะครับใยที่เจ็ดเป็น web bomb ซึ่งใยนี้ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับมันทำให้ศัตรูโดนล็อก ได้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าลองยิงไปปุ๊บใยมันจะระเบิดและกระจายนะครับโดนแทบทุกคนเลยอันนี้โดนทุกคนยกเว้นไอ้หมอนั่นคนเดียวนี่ฮะใครที่โดนสะเก็ดใยระเบิดไปก็จะนั่นแหละติดไปด้วยหมดเลยครับอ่าลองไอ้ตัวนู้น อ่าก็จะโดนอ้าวไอ้นั่นติดติดรถด้วยนะ อีกรอบแล้วกันหมดพอดีอ่าอย่างนี้ก็ติดกันหมดติดกันทั่วระนาวนะครับโอเคเราไปดูใยสุดท้ายครับใยสุดท้ายเป็น trip mine ครับ trip mine จะวางที่พื้นหรือว่าจะปล่อยไปที่ศัตรูก็ได้นะครับเราผมจะลองวางที่พื้นก่อนแล้วกัน นะครับไม่รู้ว่าใครจะเผลอมาเหยียบมั่งหรือเปล่า แล้วผมจะต้องวิ่งมาไกลๆนะครับทำให้ศัตรูมันเดินมาก่อน ดูเสื้อแดงฮะพี่เสื้อแดงเขาน่าจะติดอ่าพี่เสื้อแดงเขาติดไปแล้ว อ่าทีนี้ผมจะมาปล่อยใส่ศัตรูบ้างนะครับปล่อยให้ใส่พี่เสื้อเขียวถ้าพี่เสื้อเขียวเซนเซอร์เขาไปโดนใครนะอ่าเซนเซอร์เขาติดต้นไม้เห็นไหมอย่างนั้นเขาจะไปติดต้นไม้นะครับอ่าลองปล่อยปล่อยใส่พี่คนนี้ อ่าพี่คนนี้เซนเซอร์ติดที่เสาอ้าวหนีเลย
Gotta catch up.
หมดหมดกันมีคนหนี โอเคจัดการพี่คนนี้ก่อนแล้วกัน เรารีวิวใยหมดแล้วเราต้องไปจัดการเขาก่อนนะฮะ รอด้วยดิ จะหนีอย่างนี้ไม่ได้ พี่เขาหนียาวเลยวะ อยู่ไหนวะเนี่ย พี่รอผมด้วย รอผมด้วย พี่
Drop me off at the jail.
รอผมด้วย รอผมด้วยพี่ เอาแล้วพี่เพื่อนพี่ติดรถอยู่ <laughs> เพื่อนพี่แกเขาติดรถ <laughs> เอาแล้วปิวออกไปแล้ว ตายวะเนี่ยเอาแล้วโอ้โหกดไม่ทันครับผม ถ้าตายว่าเมื่อกี้มีคนติดรถครับ
<sighs>
กระเด็นออกไปแล้ว
Nothing puts a pep in my step like halting an illegal drug deal.
ไม่รู้กระเด็นออกไปไหนเอานี่ไงตาย
The police will take it from here.
คนที่บอกว่าสไปเดอร์แมนไม่ฆ่าคนเนี่ยนี่ฮะบอกเลยเนี่ยแขนหักเลยเนี่ย โอเคสำหรับใยก็ประมาณนี้ครับสำหรับใยของ Spider-Man นะครับผมก็มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะเห็นกันไม่ชัดหรือว่าไม่รู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อใยที่ไม่สามารถติดตัวได้ก็น่าจะเป็นอันนี้ครับที่ทำให้ลอยขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับอ่ามันจะทำให้ไม่ติดเอ่อปล่อยไปติดตัวศัตรูไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ส่วนใยอื่นปล่อยไปแล้วติดตัวศัตรูได้เลยอ่ะเราขึ้นไปที่เดิมของเราอ้าวแล้วตึกอเวนเจอร์อยู่ไหนอ่ะอันนี้ใยก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ใยที่สามารถใช้ได้ไม่หมดเลยก็มีอยู่อันเดียวครับคือ web shoot ครับใช้แล้วมันจะเพิ่มเองได้ อ่าเห็นไหมเราไปสู้กันตั้งนานใยนี่แม่งยังอยู่เลย ก็มี web shoot อันเดียวครับที่ใช้แล้วมันเพิ่มเองได้นะครับส่วนอันอื่นใช้แล้วหมดแล้วหมดเลยเอ้ยหมดแล้วหมดเลยแต่ว่าไปหาอีกก็คือต้องไปสู้กับศัตรูนะครับมันก็จะได้มาอ่ะใช้ให้หมด อ่ะอันนี้ใยแรงใยแมงมุมแมงมุมเราสามารถ spider drone เนี่ยเราสามารถปล่อยออกมาสี่ตัวนะได้เต็มที่ถ้าเพิ่มมาอีกก็น่าจะได้อีกอ่ะ นี่ครับปล่อยออกมา สไป spider drone น่ารักเหมือนกันนะแล้วก็ spider bomb เอ้ยไม่ใช่ web bomb อืมประมาณนี้ครับหมดแล้ว ก็แดงเถือกเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชื่นชอบนะครับเอ้าเราเดินเข้าไปเก็บได้เหรอ โอ้ดีจังเอ้า เดินเข้าไปเก็บแต่ว่าไม่ออกมาเอ้าอะไรวะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องพ่นใยของ Spider-Man นี่ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยทุกคนด้วยนะฮะที่ชอบประการใดฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับอยากให้ทำคลิปสนุกๆอะไรขึ้นมาก็โพสต์ไว้ด้านล่างไว้เลยนะครับแต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ